ตอนนี้ผม เจอน้องหมาจร คิดว่าน่าจะใช่ อันนี้หนึ่งตัวแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัว คือเหมือน ไม่รู้อะครับ ผมมีอาหารติดตัวอยู่ มีอาหารติดตัวอยู่ ดู เป็นป่าเลย
อันนี้
แต่ไม่มีจานให้นะหนู กินไปก่อน เอาอาหารเปียกให้สักซองสิ เดี๋ยวอาหารเปียกให้สักซอง
ตัวนึงไปไหนละ
ไปแล้วเดินยาวๆเลย นี่ผมมีอาหารเปียกติดตัวอยู่
โอ้มันไปมันกลัว
เดี๋ยวลองให้เอาอาหารเปียกกินดู น้ำมูนี่
โอ้โอ้ยุงเขารถ
เบิ้งเนี่ย มันไม่กลัวด้วย มึงมีแต่กระดูก
อืม
ได้กินไปซองซองกับ อาหารเม็ดอีกหลายอยู่ น่าจะอิ่ม
ไปเยอะอยู่นะ
กินเยอะเลย
อืมไม่นึกถึงหมาตัวนั้นน่ะไปไหนแล้ว
มันเดินไปยาวๆเลยเดินไปนู่นเลยอ่ะ
แต่ว่าระหว่างทางนะเห็นน้องเยอะอยู่นะ
ใช่ ระหว่างทางอะเห็นเยอะแต่ว่า คือมันก็มีบ้านคนไง เราก็เลยว่าเออไม่จอดละกัน แต่ตรงเนี้ยคือ
ไม่แล้วมันจอดไม่ได้มันเป็นโค้ง
เออมันโค้งมันเยอะด้วย ตรงนี้ก็โค้งครับเนี่ย ตรงนี้ก็โค้ง
เขาไม่ให้จอดนะเนี่ย
ใช่ จริงๆไม่ให้จอดแต่ว่ากดพาหมากไว้ คือไม่ได้อะเห็น <laughs> แล้วมันสงสารเพราะว่าตรงนี้มันเป็นป่า มันเป็นป่าแล้วมันจะกินอะไรเอา แล้วบ้านคนก็ไม่มีตรงเนี้ย
อืมหิว
ตัวนั้นหายไปเลยอ่ะ
กะสิโหยหลายมือมันย่านนำละ มันก็เลยไป
แมน โอ้ยกลิ่นเกลี่ยงเลยว่ะ เออพอผสมเปียกให้มันแล้วมันกินไหม
อืม
กินหมดเลย อร่อยไหมลูก
ไปไม่ถูก บอ
เบิ่งเนี่ยดากจนมิแต่กระดูกละ ต้องหาจานให้มันลองให้มันสงสารมัน เมื่อกี้ไม่เห็นถุงกระดาษไง เราก็ไม่ได้มีกระดาษมาลองให้
ปะปะ จะได้ให้ตัวอื่น
<laughs>
แบ่งๆกันเนาะหนูมีตัว อดอยากเยอะเลย
ตัวอื่นก็หิวหนูซัดไปสองละ
รู้งี้แสดงว่าไม่ต้องให้ถึงซองอาหารเปียกเราเอากลิ่นมันอะคลุก
มีอาหารเปียกไม่เยอะด้วยดิเรา เออ เราเอากลิ่นคลุกอาหารเม็ดให้ก็ได้
แล้วก็แบ่งไปทีเรื่อยๆ
ใช่ เอามากินของเหลือนี่เอาที่เอาไม่หมดนี่ไม่กิน ขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับ
เออไม่กลัวคนเลยแบบวิ่งมาหาคนแบบสิ
ไม่กลัว ไปก่อนนะ เฮ้ย
มีอีกเหรอ
ไม่ใช่ กูหลอนผีหลอกปะเนี่ย <laughs> ไปก่อนนะ เออ นี่ไง ตัวบวมขึ้นมานิดนึงเลย <laughs>
กินเห็นบ่มีกับกินคือเก่า
สงสัยอิ่ม แมนมีกับกินคือเก่า
มันได้กลิ่นของความผสมเลยตอนที่มันยังไม่ผสมมันไม่คุ้นชินแล้วมันไม่กล้ากิน
อืม
แต่พอผสมแล้วบัดนี้ มันได้กินเม็ดแล้ว มันก็รู้ว่าอันนี้กินได้มันก็กิน
แมน ใช่ พอมันถูกรสไง เพราะว่าตอนแรกดมๆไปมันไม่มีกลิ่น แต่พอกัดไปแล้วมันอร่อย มันก็มากิน
หมดเลย ไปละเด้อ บ๊ายบาย ไปให้ตัวอื่นด้วย
ผมตั้งชื่อมันเลยครับ บักบัตเตอร์
จักปีเตอร์จักบัตเตอร์บอลคุ้มบัตรจักยืน
เออ ไปก่อนนะบัตเตอร์ บ๊ายบายนะ มาเจอกันนะ